นายสาครอุ่นศรีอายุ 33 ปีเปิดเผยความรู้สึกกับทีมข่าวนะคะถึงความรักหวานชื่นหลังเสร็จสิ้นพิธีแต่งงานแบบไทยที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาณ บ้านเลขที่ 15/2 หมู่ 5 บ้านโนนตุ่น ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นายสาครนั้นได้จดทะเบียนสมรสกับนายสตีเวนมาเตอร์อายุ 54 ปี ซึ่งเป็นชาวอังกฤษนะคะที่ประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2556 ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ได้ตัดสินใจมาจัดพิธีแต่งงานแบบไทยซึ่งก็มีบรรดาญาติที่มาร่วมแสดงความยินดีในงานจำนวนมากค่ะ
เจอกันครั้งแรกคือ How first time you meet me? We chatting via internet.
We chat on the internet.
คุยกันทางอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็ พอเขากลับมาเที่ยวเมืองไทยก็นัดเจอกันที่ภูเก็ตเพราะว่าผมทำงานอยู่ภูเก็ต แล้วผมทำงานอยู่ ร้านไอ้แม่เจ้าของร้านคือทำงานอยู่ป่าตองคือคนดูแลบาร์ให้แกวันนั้นเจอกันแค่พบกันแค่3 วัน ก็พอเมื่อ3 วันเขากลับไปประเทศเขาเขาอีก3 เดือนเขากลับมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็รู้จักกันติดต่อกันตลอดเขาพาไปเที่ยวที่อื่นไปเมืองไทยไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอน แล้วก็หลังจากนั้นก็เสร็จก็ไปเที่ยวฮ่องกงไปเที่ยว สิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกง
สิงคโปร์ฮ่องกง
แล้วก็คบกันประมาณ2 ปีเขาก็พาชวนไปเที่ยวอังกฤษไปทำวีซ่า holiday หลังกลับมาจากนั้นเขาก็ขอแต่งงาน คือทำวีซ่าแต่งงานไปอยู่โน่นปีที่แล้ว เราแต่งกันที่อังกฤษแล้วปีก่อน แล้วก็กลับมาแต่งเพิ่งกลับมาแต่งที่บ้านกับครอบครัว
นายสาครกล่าวว่าได้คบหาดูใจกับนายสตีเวนมาเตอร์มาเป็นเวลา 4 ปีแล้วนะคะ โดยหลังจดทะเบียนสมรสด้วยกันตนก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านของนายสตีเวนที่เมืองสลาฟสหราชอาณาจักรอังกฤษ ซึ่งครอบครัวของนายสตีเวนยอมรับตนและต้อนรับตนเป็นอย่างดีค่ะ รวมทั้งครอบครัวของตนก็เข้าใจตนดีนะคะ แล้วก็ร่วมยินดีกับการแต่งงานครั้งนี้ด้วยค่ะ
เขาก็ว่าสิให้เบิ่ง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหลานนั่นเขาก็บ่มีพะยายเราก็ บ่ใครมักแม่ยิงก็มักแม่ยิงแล้วก็แต่งงานกับแม่ยิงแล้วเรามักลูกชายแม่จ้า
<chuckles> แต่ดีใจอยู่
เพิ่นอยากมาแต่งเองพะยายฝรั่งอยากมาแต่งอยู่เมืองไทยให้
อ๋อ อ๋อครับ
อยากให้คนรับรู้นำ
ครับอืม
เพิ่นก็แต่งอยู่เมืองนอกแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยอยากมาแต่งอยู่เมืองไทย
และเมื่อถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่นั้นตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน นายสาครก็บอกว่านายสตีเว่นนั้นเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ และมีสิ่งที่ชอบคล้ายๆกัน เช่นการท่องเที่ยว ส่วนนายสตีเว่นนั้นกล่าวว่านายสาครเป็นคนตลกทำอาหารเก่งมาก และตนก็ชอบอาหารไทยมากด้วยค่ะ